สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปูไข่ค่ะ
สวัสดีพี่ปุ้งครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบ
ครับ
EP ที่แล้วเราคุยถึงสุดยอดนักกีฬาระดับโลกคือว่ายน้ำ
ว่ายน้ำครับผม
เอียนทรอปกับไมเคิลเฟลป์ EP นี้ปูไข่จะมาพูดถึงสุดยอดนักกีฬาอีกหนึ่งชนิดกีฬา
คือผมอ่ะชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษเพราะว่า
อืม
ในความคิดของผมอ่ะคือเขาคือนักกีฬาที่เก่งมาก
ค่ะ
แต่โอเคผมอาจจะไม่ใช่นักเทนนิสอาจจะมองไม่ขาดเท่าแต่ผมมานั่งฟังสุดยอดนักกีฬาอีกคนหนึ่งเคย
อืม
พูดในสารคดีอันหนึ่งไว้ในวันที่เขาจะเลิกเล่นอ่ะ
อืม
แล้วผมไม่เคยคิดเลยว่าคนที่เก่งขนาดนี้แล้วอ่ะคนที่เขาเคยเก่งกว่าจะมอง มุมมองแบบนี้เหมือนเป็น
อืม
underdog เหมือนเป็นม้ารองอ่ะพี่มวยรองอ่ะ
เออ มวยรองอืม
คือ novakdjokovic ถ้าเราพูดกันในปัจจุบันเนี้ยคือ the most decorated tennis player หรือนักกีฬาที่มีผลการแข่งขัน ตลอดกาลที่ดีที่สุดทุกวันนี้คือ novakdjokovic
อืม
แต่คนในยุคหนึ่งก็จะพูดว่าเฟเดอเรอร์เนี่ย คือที่สุดของที่สุด
ค่ะ
ซึ่งก็จริง
เออ
แต่โนวัคเนี่ยสามารถทำแกรนด์สแลมได้มากกว่าสามารถได้เหรียญทองโอลิมปิกครั้งล่าสุดที่ปารีสสำเร็จ มันก็เลยเปลี่ยนมือ
อืม
เพราะว่า ถ้าพูดจริงๆ Big Four คนเดียวที่ยังไม่เคยได้โอลิมปิกก็คือเฟเดอเรอร์
อืม
มันจะมีจุดเล็กๆที่พระเจ้าไม่ยอมให้เขา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้จริงๆแบบคนที่แบบดังๆโนวัคยอโควิชโรเจอร์เฟเดอเรอร์ราฟาเอลนาดาลอย่างเงี้ย
ได้แล้ว
เป็นนักเทนนิสที่แบบเก่งๆมีชื่อ
ใช่ แอนดี้เมเร่ก็ได้แล้ว
อีกหนึ่งอืม
ใช่แต่มีแค่คนเดียวใน Big Four ที่ไม่ได้ก็คือสุดยอดเอาจริงๆบนสนามอ่ะเราดูการตีอ่ะ
ค่ะ อืม
เราก็จะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้สมบูรณ์แบบซะเหลือเกิน
เออ
เร็วหนัก ตีแบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์ลูกวอลเล่ทำได้หมด
ดูรับได้ทุกลูก
นี่เราพูดกันถึงตั้งแต่ยุค
อืม
ต้น 2000 จนเขา retire เลยนะพี่
อืม
ดูแลตัวเองได้ดีมากจนในที่สุดหัวเข่าเขาก็เริ่มไม่ไหวตามอายุ
ค่ะ อืม
แล้วสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือคำพูดในสารคดีเขาอ่ะมันมีคำหนึ่งว่าเขากับนาดาลเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกัน
ค่ะ
เพราะ แข่งรอบชิงชนะเลิศกันโดยตลอด
เจอกันมาตลอดคือเฟเดอเรอร์กับนาดาลเจอกันตลอดแหละเออ
ว่า ใช่ ก็คือเขาบอกกันว่าคนที่จะไปอยู่จุดสูงสุดได้เนี่ย จะต้องมีคู่แข่งที่สุดยอดพอๆกัน
เออ
เหมือนพระเอกเนี่ยจะดูดีได้เนี่ยตัวร้ายต้องเด่นพอๆกัน
อืม อืม
นี่คือสูตรสำเร็จ
เออ
แต่ว่าละครไทยไม่เป็นอย่างนั้นมันก็เลยไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ในวันนี้
คุณก็เคยแสดงเป็นตัวร้ายอยู่นะ
<laughs> ผมเล่นตัวร้ายตลอดแต่ตัวร้ายทำไมต้องโง่ตลอดไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ากันต่อ
อ้าวอ้าวกลับมาที่นาดาวต่อ
ในวันนั้นก็คือเฟเดอเรอร์กับนาดาลเนี่ยจะได้แชมป์รายการใหญ่เสมอ ซึ่งสองคนนี้คือ
เบียด
โอ้โหสุดๆอ่ะ
อืม
มันมีช่วงที่เฟเดอเรอร์เนี่ยฮอตมากขนาดอดีตแชมป์โลกอย่างของสหรัฐอเมริกาอย่างแอนดี้รอดดิกบอกว่า เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะทำยังไงให้ชนะผู้ชายคนนี้ได้
อืม
เขาจะฝึกร่างกายให้แข็งแรงขึ้นทุกวัน และคิดว่าใน 2 ปีจะหาวิธีการที่จะเอาชนะได้ แต่ถ้าถามเขาวันนี้ว่าจะทำยังไงให้ชนะไม่รู้ ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2 ปีเขาถึงจะทำได้ นั่นคืออดีตแชมป์โลกพูดนะพี่
อืมแอนดี้รอดดิกนะ
พูดเลยว่าไม่ได้ไม่รู้เลยว่าจะ
นึกไม่ออก
หาจุดอ่อนไม่เจอ
เหมือนกับโอ้โหพร้อม perfect ไปหมดทุกอย่าง
ใช่ ซึ่งมันเป็นคนแรกของโลกเลยที่แบบ perfect ขนาดเนี้ยคือในอดีตเราก็จะมีนักกีฬาเด่นๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอังเดร อกัสซี่ หรือว่า
ค่ะ
คีแซมพาร์หรือโมรัตซาฟินใช่ไหมแต่ทุกคนอ่ะจะมีเขาเรียกว่าไม้ตายของเขา
อืม
ที่มันจะเด่นที่สุดเราจะดึงมาเป็นอาวุธได้ เช่นแอนดี้รอดดิกก็คือเกมเสิร์ฟที่หนักมากถูกไหม
อืม
คีแซมพาสก็คือการวิ่งไป volley หน้าเน็ตอ่ะ
อืม
แต่ว่าที่มันสมบูรณ์ซะจนแบบจะอยู่เป็นเกมรับก็ได้เกมบุกก็ได้วิ่งซ้ายวิ่งขวา
เออเออเออ อืม
แบ็คแฮนด์โฟร์แฮนด์ตีได้เนียนกริบเหมือนผ้าไหมในลมในภาพยนตร์ตอนเริ่มต้นพลิ้วไหว
อืม ที่มัน ลมมาพลิ้ว
สวยงามไปซะหมด
อืม
ไม่มีคนนี้คือคนแรก
อืม
ในฝั่งผู้ชายนะครับเราพูดถึงในฝั่งผู้ชาย
ค่ะ
แล้วในสารคดีเนี้ยมันมีคำที่มันโดนใจผมมาก ซึ่งผมรู้สึกว่าเออว่ะ คนที่เขาเก่งมากๆเขาอาจจะมองอะไรแบบนี้ก็ได้
หมายถึงว่าในสารคดีเขาไปถามความคิดเห็น
ว่าทำไมถึงสนิทกันแล้วทำไมถึงเชิญนักกีฬาพวกนี้มา เขาก็บอกว่าโอเค มีความผูกพันคือราฟาเนี่ยเป็นคนที่สามารถไปกินข้าวที่บ้านเฟเดอเรอร์ได้เลย เขาชวนกันไปกินข้าวเลย แต่คนอื่นๆเนี่ยก็คือเจอกันตามสนามแข่ง แล้วก็สนิทกันในฐานะเพื่อนนักกีฬา
อืม
แล้วเขาก็พูดถึงว่าอย่างตอนนี้โนวัคโยโควิชคือที่สุดของโลก ซึ่งตอนนี้ก็จะมีคนมาเบียดได้ก็คืออาคาราสใช่ไหมคนเดียวก็บอกว่าเป็นยังไงบ้างในยุคสมัยในวันที่แบบคุณแข่งกับเขาเขาบอกว่า คือผมไม่ได้ตั้งใจดูเขาเยอะหรือไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้น เพราะแบ็คแฮนด์เขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ พูดอย่างนี้
หมายถึงแบ็คแฮนด์ของโนวัคยาโควิชไม่ได้สมบูรณ์มากนักนี่
ใช่ ไม่สมบูรณ์แบบเขารู้ว่าเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบเขาชนะได้
ไม่ได้สนใจอยู่นอกสายตา
อยู่นอกสายตาพูดอย่างเงี้ยแบบ I didn't pay attention
เออ
because back in the day I can see that his backhand is not perfect
อืม
ก็คือแบบเขามองนี่คือพูดกันถึง top 5 ของโลกอยู่นะ
เออ
คือที่หนึ่งมองที่ห้าในวันนั้น
อืม
หรือในที่สามในวันนั้น บอกว่าก็ไม่เท่าไหร่
อืม เออ
แต่อย่างลาฟาเนี่ย หนักเป็นเกมที่หนัก แล้วรู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องตั้งใจ
อืม
คือให้เกียรติกันคนละแบบ
อืมอืม
พี่คิดดูดิ นักกีฬาที่วันนี้
อืม
กลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก และดีกว่าในเชิงสถิตินะ
เออ ค่ะ
เคยถูกมองว่าไม่สมบูรณ์แบบมาก่อนนะ
อืม เรียกว่า ถูกมองว่าไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสายตาด้วยเพราะว่าคุณไม่ได้ perfect ไงผมก็เลยไม่ได้มองคุณเพราะผมไม่คิดว่าคุณเนี่ยจะเติบโต
เออ จะชนะผมได้
คุณจะชนะผมแล้วคุณจะแบบเติบโตมาจนถึงวันนี้ได้
นี่คือ
อึ้งเลยฟังแล้วฮะ
ผมเป็นนักกีฬา
เออ
มาก่อนอ่ะ ผมก็ลืมความคิดเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้วในระดับหนึ่งเพราะผมไม่ได้แบบแข่งกีฬาในระดับสูงขนาดนั้นมานาน จริงพี่มันจะมีคนมองแบบเนี้ย จริง
แล้ว
บางทีอะเราดูนักกีฬาคนเนี้ยที่เมืองนอกเนี่ยผมจะรู้สึกว่า
อืม
ในวันที่ผมเป็นเด็กอะผมจะรู้สึกว่าที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าคนนี้คือ God สำหรับผม
เออ
แต่ในวันที่เราเก่งกว่าเขาแล้วอะ
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ก็ธรรมดาว่ะ ไม่อะไรขนาดนั้นนะ
อืม
ไม่ เรารู้ว่าเราชนะเขาได้ไงแบบมันรู้จริงๆพี่มันรู้เลยอะ แต่ว่า คือมันไม่ได้ถึงขั้นพีคขนาดคือในกีฬาของผมด้วยมั้งที่หนึ่งอะ
อืม
มันจะรู้สึกว่าที่สองเขาเก่งมากเหลือเกินแต่ว่า พอ ผู้ชายที่เรียกว่า perfect ที่สุดในวงการเทนนิสตลอดกาลหนึ่งคน
อืม
พูดแบบนี้คือเห็นภาพเลยนะคือเข้าใจอ่ะแต่ไม่คิดว่าคนที่ถูกพูดถึงอ่ะจะเป็นสุดยอดนักกีฬาคนนี้ไง
อืม จะเป็นโนวัคคนนี้ไง
ถ้าพูดว่าโอเคแอนดี้เมอร์เรย์เข้าใจได้เพราะแอนดี้เมอร์เรย์ก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ
เออ ค่ะ
แล้วก็โอเคถ้าเทียบแกรนด์สแลมกันก็อาจจะแบบไม่ได้ชนะเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
คือแอนดี้เมอร์เรย์เนี่ยถึงขั้นต้องผ่าเปลี่ยนสะโพกนะครับทุกวันนี้ที่ตีเนี่ยก็คือ
โอ้ ผ่าตัดแล้วเหรอเออ
เปลี่ยนสะโพกเลยเป็นใช้ ของเทียมใส่เข้าไปเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เข้าใจได้แต่โนวัคพี่
แล้ว
คือในมุมผมโนวัคคือเก่งมากอ่ะคือผมอาจจะไม่ใช่สายตาแบบคมกริบขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าพี่บอกว่าไม่อยู่ในสายตาได้ยังไงผู้ชายคนนี้
สุดยอด เออ คือปูไข่กำลังจะอึ้งว่าแบบฮะโนวัคนี่นะเขาไม่
โอ้โห
perfect ตรงไหนเขาไม่เก่งเขาไม่เทพตรงไหนโอ้โหระดับนักกีฬาเบอร์หนึ่งตอนนั้นเขามองออกอย่างนั้นเลยเหรอนั่นแสดงว่าอีกมุมหนึ่งอ่ะในมุมของความเป็นโนวัคเองอย่างเงี้ย
ครับเขาต้องพยายามมากนะ
นั่นน่ะ
เขาต้องพยายามมากอ่ะ
เออ
แล้วเขาเอาจริงๆถ้าจะให้พูดในองค์รวมเลยอ่ะ เขาสามารถดูแลร่างกายได้ดีที่สุดนะพี่
อืม
เพราะวันนี้ถ้านับกัน Big Four 4คนนั้นนะในยุคอ่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคนเดียวที่บาดเจ็บน้อยที่สุดนะและยังตีได้ถึงทุกวันนี้และโอลิมปิกล่าสุดเพิ่งได้
อืม
Golden Slam เพิ่งได้เหรียญทองโอลิมปิกเป็นครั้งแรกในวัย
นี่
นี้นะ
อืม
เกือบ40นะพี่
อือ
แต่ว่าราฟาเองก็เจ็บ
ค่ะ
ต้อง retire แน่นอน
อืม
เฟเดอเรอร์ก็ retire ไปแล้ว
อืม
แอนดี้เมเร่ก็ผ่าที่มาก็ไม่สามารถเล่นเดี่ยวได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ไปเล่นคู่บ้างไปเล่นอะไรบ้าง
ผ่าตัดแล้ว อืม
ถ้าคนก่อนหน้านั้นอะเลตันฮิวิตอะไรก็หายไปหมดแล้วอะ
อืม
ไอแอนดี้รอดดิก
ค่ะ
ก็มาไม่ถึงตอนนี้ด้วยซ้ำอะโมรัตซาฟินก็ไม่ต้องพูดถึงเลยไปตกปลาแล้วบอกว่าชอบ fishing I love fishing
อ๋อเหรอ <laughs> I love fishing
พูดเป็นสำเนียงฟิชรัสเซียนิดนึงอะ I love fishing ก็ไปตกปลา
เออเออ เออ
คือ ไม่มีแล้วอะพี่
อุ้ย
ตอนนี้ก็จะเป็นยุคใหม่ละ
ค่ะ
คือมันกำลังผลัดเปลี่ยนใบอีกครั้งหนึ่งของวงการเทนนิสละ
แสดงว่าตรงเนี้ยน่าจะหมายถึงว่า ไม่ว่าเราจะถูกมองหรือจะถูก underestimate นะเออถูกประเมินว่าแบบเอ้ยไม่ถึงหรอกถ้าพยายามมากพอทำได้
ใช่ ถ้าหาวิธีการได้ถูกต้องด้วยต้องวงเล็บตรงนี้ไว้เสมอคือการพยายามดีครับขยันน่ะดี
อืม อืม
แต่ขยันให้มันถูกเรื่อง
ค่ะ
คือแล้วก็อย่าไปฟังคนอื่น opinion ของคนอื่นอ่ะเขาก็จะเทียบเคียงกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องหา second opinion แล้วก็มาสรุปรวมให้ได้คือมันต้องผมว่ามันเหมือนกับทุกๆอย่างในชีวิตอะพี่มันต้องมีการตั้งสมมติฐาน ทดลอง แต่สิ่งหนึ่งที่คนชอบขาดหลังจากทำสองอันนี้คือ
คือ
วัดผล
อืม
ถูกไหมทุกคนจะตั้งสมมติฐานทดลองแล้วก็เชื่อไปเลยแต่ไม่เคยวัดผลนะว่ามันได้จริงหรือเปล่า
ลองทำ อืม
อันนี้สำคัญมากเลยสำหรับการเป็นนักกีฬาต้องมีการวัดผล ถ้าไม่วัดผลเนี่ยการทำอันนั้นของเรา10 ปีเนี่ย มันอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยก็ได้
อืม จะวัดผลได้อะไรยังไงอย่างเช่นการทดสอบตัวเองบ่อย
Assessment มันจะมีโปรโตคอลของมันเช่นถ้าเป็นนักวิ่ง ฝึกแบบนี้ routine แบบนี้นี่นี่นี่มา อยู่ในวัยที่ peak นะพี่แต่ความเร็วมันไม่เพิ่มขึ้นอ่ะ
ๆเออ
มันต้องมีสิ่งที่ผิดพลาด
อืม
เราวัดได้อยู่แล้วจากการสมมติว่าย100 เมตรชาย
ค่ะ
เวลามันต่างนิดเดียวหรือมันไม่แทบไม่เพิ่มเลยอ่ะ แปลว่าวันนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเลยนะไม่ใช่อยู่ทำเหมือนเดิมแล้วหวังว่าผลมันจะดีขึ้นอ่ะมันไม่ได้พี่หรือถ้าเป็น กีฬาที่มันไอ้พวกนี้มันวัดง่ายใช่ไหมกีฬาที่วัดยากๆจะเป็นอะไรอ่ะ ยิมนาสติกเหรอ
ค่ะ
ยิมนาสติกอาจจะวัดยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นความสวยงาม
อืม
perfect ใช่ไหมเราก็ต้องมานั่งดูเรียงเลยว่าท่าต่างๆที่เราทำไปอ่ะกรรมการเขาให้สกอร์เราเท่าไหร่
อืมตรงไหนที่ไม่ได้
สกอร์ ผมเชื่อว่านักกีฬารู้อยู่แล้ว
อืม
แต่กล้าออกนอกกรอบหรือเปล่า อันนี้คือผลครับและกล้ายอมรับหรือเปล่าว่าเนี่ยคือจุดอ่อนของเรา
อืม อืม
ไม่ใช่แบบอีโก้อะนักกีฬาส่วนมากที่เก่งๆจะมีอีโก้ตะบี้ตะบันทำเหมือนเดิมเพื่อจะแค่พิสูจน์กับโลกว่าฉันไม่ผิด
เออ
ฉันเกิดมาพิเศษกว่าคนอื่น
อืม
ไม่มีครับ นักกีฬาทุกคนเหมือนกันหมดมีสองขาสองมือ <laughs> ไม่มีใครมีสามแขนหรือสามขาสี่ขาไม่มี
นี่เป็นการพูดครั้งที่สอง EP นี้
ผมพูดจริง อย่าไปคิดแบบนั้นอย่าไปแบบเอ้ยฉันเก่ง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 
อืม
ถ้าฉันเก่ง เหรียญโอลิมปิกของประเทศเราจะต้องมีมากขึ้น <laughs> นักกีฬาโอลิมปิกก็ต้องมีมากขึ้นด้วย
นักกีฬาเราปีนี้ส่งไป51 ซึ่ง
เท่ากับผมเมื่อปี 2004 คืออันนี้เป็นการวัดผลนะ
เออเออ
เป็นการวัดผลเลยนะ ว่าเรายังทำได้มาตรฐานเดิม
อืม
ดีขึ้นในบางกีฬา
ค่ะ
แต่ไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่มันควรจะเป็น
เฮ้ เฮ้ยพูดแล้ว
อันนี้ผมพูดผิดไหมพูดผิดนะ
เนี่ย นี่จะสร้างแรงบันดาลใจหรือฟังถึงตรงนี้แล้วมันดูหดหู่ไงไม่รู้
มันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าคนรุ่นใหม่มีโอกาส
อืม
มันแปลว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยยังติดอยู่กับอะไรเดิมๆอยู่
ค่ะ
คนรุ่นใหม่วันนี้แหละจะเป็นความหวังของเราว่า
เออ
สามารถเอาความเข้าใจใหม่ๆเนี่ยมาทำให้เขาพัฒนาต่อไปได้ พูดถึงเรื่องนี้พี่มันยังมีอีก EP หนึ่งอยากเล่ามาก
อ้าว
เพราะโอลิมปิกหน้าเนี่ยกีฬาความหวังของเราอาจจะไม่มีแข่ง
ที่ปีนี้กวาดมาเยอะๆมวย
ใช่ ใช่
ปีนี้เราได้มวยเยอะปีหน้าไม่มี
แต่ครั้งหน้าที่ลอสแองเจลิส
ค่ะ
อาจจะไม่มีแต่
แต่
มีกีฬาสมัยใหม่ ที่เขาพัฒนาตัวเองใหม่จริงๆแล้วอยู่ใน top 5 ของโลกได้
เราเหรอ
ใช่
ไทยแลนด์อยู่ใน top 5
แล้วเป็นกีฬาที่คนแทบจะไม่รู้จักเลย
กีฬาอะไรอ่ะ
ไม่บอกบอก EP หน้า
เอางั้นรีบจบก่อนเดี๋ยวรีบไปทำ EP ต่อไปพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ